สวัสดีครับวันนี้จะพามารู้จักกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับที่ มีราคาสูงนะครับเป็นที่ ต้องการของเซียนพระทั้งหลายนะครับว่ามีรุ่นไหนมั่งนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลที่หลายคนนิยมบูชาเพื่อให้เกิดโชคลาภค้าขายร่ำรวยเมตตาและแคล้วคลาดปลอดภัย หลายคนต้องยกให้กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยทุกรุ่นจะหามาบูชาได้ง่ายๆนะครับเพราะวัตถุมงคล บางรุ่นก็ได้รับความนิยม มากๆอาจหาไม่ได้อีกต่อไป ก็เริ่มอันดับที่ห้าเลยนะครับวัตถุมงคลรุ่นชนะจนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ ก็นับว่าเป็นวัตถุมงคล ชุดนี้สร้างกระแสความฮือฮาของวงการพระเครื่องหลวงพ่อรวยวัดตะโกได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ด้วยชื่อรุ่น ที่ไปสัมพันธ์กับชื่อของหลวงพ่อรวยนั่นก็คือชนะจนนะครับ และรูปแบบเหรียญก็สวยงามแถมมีประสบการณ์มากมายครับก็เลยเป็นที่นิยมนะครับผม แล้วก็มาอันดับที่สี่นะครับวัตถุมงคลรุ่นกฐินปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ วัตถุมงคลประเภทเหรียญ หลายๆคณาจารย์มักเกิดประสบการณ์มากมายนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ประสบการณ์เยอะครับก็เลยเป็นที่นิยม คือ วัตถุมงคลรุ่นกฐินปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ ส่วนอันดับสามนะครับเป็นรูปหล่อเหมือนหล่อลอยองค์รุ่นแรกนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นรุ่นแรกนี่เองจึงทำให้พระรูปเหมือนหล่อลอยองค์รุ่นนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมประสบการณ์ก็มากมายนะครับผม ใครอยากได้มาบูชาก็เตรียมแบงค์พันไว้เยอะๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะแพงนะครับ ส่วนอันดับสองนะครับเหรียญรุ่นรุ่นแรกครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนับว่าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย ที่เป็นที่นิยม เนื่องจากสร้างไว้น้อยมากเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเองนะครับ คิดดูว่ายุคสมัยนั้นหากได้พระ เหรียญมา ครอบครองก็ สุดยอดเลยนะครับ หรือให้บุตรหลานตอนนี้ก็ราคาสูงเลยนะครับ ติดเป็นอันดับสองเลยครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์และนิยมของ นักเล่นพระนะครับ มาถึงอันดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คงหนีไม่พ้นสร้อยข้อมือ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับเป็นเลทรุ่นแรกหลวงพ่อรวยนะครับเนื้อเงิน ที่จัด ให้เป็นวัตถุมงคลสร้างชื่อหลวงพ่อรวยกันเลยทีเดียวนะครับเพราะวัตถุมงคลประเภทสร้อยข้อมือ ถือกำเนิดขึ้นในโลกใบนี้ ก็ที่วัดตะโกเป็นแห่งแรกนะครับ โดยมีหลวงพ่อรวยปลุกเสกอธิษฐานจิตและที่สำคัญสร้อยข้อมือ เลทเนื้อเงิน รุ่นแรกของหลวงพ่อรวยมีการจัดสร้างในจำนวนสองร้อยแปดเส้นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆป่านนี้ จะเหลือสภาพสวยๆเต็มร้อยให้เราได้ เห็นสักเส้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ราคาก็คงไม่ต้องสืบหาให้เพลียใจครับสูงแน่นอนครับเลทหลวงพ่อรวยครับ สรุปว่าวัตถุมงคลยอดนิยมและหายาก ตามอันดับที่ให้ ชมนี้บางรุ่นก็ อาจจะพอหาเช่าบูชาได้นะครับเพื่อนๆแต่บางรุ่นอาจจะหาไม่ได้อีกต่อไป และที่สำคัญอันดับอาจเปลี่ยนไปได้ตามกาลเวลานะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันอยู่ที่ความนิยม ของแต่ละยุคนะครับผม อันดับที่ผมจัดไว้นะที่นี้บอกไว้ซะก่อนนะครับว่า ไม่อาจยึดถือเป็นแนวทางในการเล่นพระเครื่องนะครับผม ไม่ได้ไม่ต้องยึดถือนะครับเพราะว่า อนาคตเราก็ยังไม่ไม่รู้นะครับว่า รุ่นไหนจะมาแรงนะครับอันนี้เพียงจัดไว้ให้เพื่อนๆพอสังเขปนะครับพอเป็นแนวทางครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับฟังรับชม วันนี้ก็ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ